ตัวพระวานุทธังพระวันตังอภิวาเทมิมหาตัวพระขวันตัมโมธัมมนะมัสฌามิสุปฏิปันโนพคะวะตโศสาวกขสังโฆสังฆนมามิ มัยัมพันเทวิสุวิสุวรัตนาทายะติสรนเณนะสหาปัญจสีลานิยาจมาภูติยามปิมัยัมพันเตวิสุวิสุวรัตนทายาติสัเณนะสหปัญจสิลานิยัจมา តេយាមេមយ៉ាងភੰទេវិសុវិសុងថាធនដ្ឋាយាទីសរងហេនស ਹਾ បញ្ញាសីឡានិយាចាមៈណមោតតពកវតោរហតោតាចនភุทธតា นะโมตัตสะภะวะโตอะระโตมาสัมัุทธัสสะนะโมตัสสะะอะรอตมาุทธัสสะวันลำพูนะครับตอนนี้บ่ายสาม ไม่เกินสิบนาทีครับเอฟซี FC ที่อยู่ใกล้ๆก็แวะมาให้กำลังใจได้ครับพุทงดสั้นๆครับวันนี้